สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เดียมาที่นี่ค่ะ มาตามหาผลิตภัณฑ์กล่องทองทองกล่องนี้เลย D Contact X นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาไม่ว่าจะเป็นแสบคันเคือง น้ำตาไหลแพ้แสงนะคะ ตัวนี้ได้เลยค่ะ อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากประสบการณ์ได้เลยจ้า
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ ประมาณกล่องที่สองมันก็เริ่มเริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ ชัดขึ้น
เป็นต้อกระจกมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
ทานดีคอนแทคไปมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
แล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
เป็นต้อกระจกมาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้สองเดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ไม่ต้องไปผ่าตัด
เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่อยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ
เป็นต้อกระจกค่ะ ก็เลยสั่งมาทาน ก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค
D Contact X หนึ่งกล่องบรรจุ สามสิบ เม็ด มีอย.รับรองปลอดภัย สนใจโทรมาสั่งซื้อได้เลย